มีนักศึกษาชายครับ ชาวอเมริกัน3คน เขาเดินทางเข้าไปเที่ยวที่เม็กซิโก ในคืนนึงเนี่ยชายทั้ง3คนเนี่ยที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยดื่มเหล้าเมาจำอะไรที่เกิดขึ้นไม่ได้พอตอนเช้าก็กลับพบว่า เขาทั้ง3คนเนี่ยติดคุกแล้วและหนักกว่านั้นก็คือ โดนตัดสินครับ ประหารชีวิตเรียบร้อยเลย แต่ว่าทั้ง3คนเนี่ยงงฮะ แล้วก็ไม่มีใครจำได้ด้วยว่าเอ๊ะ ไปทำอะไรผิดมาวะ ทำไมต้องโดนตัดสิน นะถึงขั้นประหารชีวิตเลย นะ แต่ก็เมาหนักเมาจัดจริงๆก็จำไม่ได้ทั้ง3คนเลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นพอถึงวันประหาร หลังจากที่นักศึกษาคนแรกเนี่ย ถูกนำตัวไปนั่งครับบนเก้าอี้ไฟฟ้าด้วยความกลัวนะฮะในเฮือกสุดท้ายของเขาเนี่ย เขาก็พูดนะฮะสั่งเสีย ก่อนที่จะตายออกมาบอกว่า ผมเป็นนักศึกษา มหาวิทยาลัยนะแกรนด์แคนยอน ผมเชื่อในพลังของพระเจ้า และเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยจะเข้าข้างผู้บริสุทธิ์เสมอ นะฮะ พอสิ้นเสียงเจ้าหน้าที่ก็สับสวิตช์เก้าอี้ไฟฟ้า ปาฏิหาริย์เกิดจริงๆฮะปรากฏว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เก้าอี้ไฟฟ้า ทำอะไรนักศึกษาคนแรกไม่ได้ เจ้าหน้าที่ก็เลยเชื่อเลยครับว่าเฮ้ย พระเจ้าไม่ต้องการให้นักศึกษาคนนี้ตาย ต้องปล่อยตัวไปคนนี้ไม่ได้ผิด มาถึงคิวของนักศึกษาคนที่สองนักศึกษาคนที่สองเนี่ยก็ถูกนำมานั่งเก้าอี้ไฟฟ้าแต่ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะสับสวิตช์ไฟ นักศึกษาคนที่สองเนี่ย ก็ขอสั่งเสียนะฮะ ก็กล่าวออกมานะฮะจากใจเลยกล่าวออกมาว่า ผมเป็นนักศึกษากฎหมาย ที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยอาริโซนา ผมเชื่อว่ากฎหมายอันศักดิ์สิทธิ์ จะเข้าข้างผู้บริสุทธิ์เสมอ นะฮะตะโกนประกาศออกมาแบบนั้น พูดจบนะเจ้าหน้าที่ไม่สนใจก็สับสวิตช์ลงทันที ปรากฏว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกันนะ โอ้โหเจ้าหน้าที่นี่ งงในปาฏิหาริย์ของกฎหมายอันศักดิ์สิทธิ์ เชื่อเลยว่ากฎหมายอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่ต้องการ ที่จะให้นะนักศึกษาคนที่สองเนี่ยตาย นะเขาก็เลยยอมปล่อยตัวนักศึกษาคนที่สองไปหลังจากนั้นครับ พอนักศึกษาคนที่สามนะฮะถูกนำมานั่งเก้าอี้ไฟฟ้า เขาก็กลัวเหมือนกันนะครับและเขาก็อยากจะพูดอะไรก่อนตายเหมือนกันนะครับเขาก็เลยกล่าวว่า ผมเป็นนักศึกษาวิศวะ ฉลาด และได้เกียรตินิยม ผม จะไม่ยอมโง่ และผมจะขอบอกกับพวกคุณทุกคนว่าถ้าพวกคุณ ไม่ต่อสายไฟสองเส้นที่มันขาดอยู่นั้นเข้าด้วยกัน เก้าอี้ไฟฟ้าตัวนี้ก็จะไม่มีวันใช้การได้ หลังจากนั้น5นาทีครับ วิญญาณของนักศึกษาคนที่3ก็ไปสู่สุคติ เขาไม่ยอมโง่ครับ เขาไม่ยอมให้ใครมารู้สึกว่าเขาโง่ครับ แม้ในวินาทีที่จะเป็นจะตาย ในชีวิตจริงมันมีคนประเภทนี้อยู่จริงๆนะมันมีคนประเภทที่ชอบพูดนะครับหรือให้ mindset กับตัวเองประมาณนี้อยู่เสมอเลยว่าฉันเนี่ยเป็นประเภทยอมหักไม่ยอมงอแน่นอนครับในชีวิตจริงอาจจะไม่ถึงตายแบบนี้หรอกครับแต่ในชีวิตจริงนะครับคุณอาจจะเสียสายสัมพันธ์ดีๆนะครับระหว่างคุณกับคนที่เขารักและปรารถนาดีกับคุณนะครับเพราะคุณอวดฉลาดก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นทบทวนดูให้ดีนะครับว่าจริงๆแล้วความฉลาดในการมีชีวิตอยู่หรือความฉลาดที่แท้จริงนะครับสำหรับการมีชีวิตอยู่จริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่มันอาจหมายความว่าเราต้องยอมให้เป็นเพื่อเย็นให้ได้หรือเปล่ามันอาจจะหมายความว่าเราอาจจะต้องยอมโง่ในบางสถานการณ์ที่ควรจะต้อง ยอมโง่หรือเปล่ามันอาจจะหมายความว่าเราต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเพื่อรักษาไว้ซึ่งความสัมพันธ์ที่ดีเราอาจจะต้องยอมในบางเรื่องที่อาจจะไม่ได้ถูกใจเรา 100% เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากนิทานแนวคิดนี้นะครับเอาไว้ครับอยากเก่งแบบคนไหนเลือกเอา และนั่นแหละครับคือคำตอบที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ อย่างแท้จริง